สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ FC มาเยี่ยมลุงพลข้างหลังบ้านนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับ
FC ก็มาถ่ายเรื่อยๆนะครับผมนะมาถ่ายรูปลุงพลครับ
มา ถ่ายรูปร่วมกับลุงพลนะครับ
ฝากกดด้วยนะครับ
นี่ครับมาจากไหนกันครับ
มาจากท่าอุเทนจ้า
โอ้ครับผม
ครับ
เข้าไปถ่ายรูปหรือยังครับ
ออกกล้องได้ไหมเนี่ย
FC จากชุมพรได้ได้
เนี่ย FC มาจากชุมพรนะครับ
กล้องคุณไปแล้วเนาะ
ชุมพรฮะ
ผัดกันนะฮะ
อืม
โอเควันนี้ครั้งแรกครั้งแรกที่มาหาลุงพล
ครับ แต่มาสมุทรปราการครับ
การครั้งแรก
ไม่มาจากสมุทรปราการเลย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ชุมพรแล้วอ๋อ
ที่เห็น ตัวจริง
นั่นชุมพรนี่
หลังจากที่เห็น
<laughs> ไม่ใช่ชุมพร
อีกคนละคนละคนละคน
คนละคน
อืม
ได้เจอได้เจอตัวจริงแล้วนะคะรอบรอบนี้จริงๆแล้วนะคะลุงพลจริงๆนะเนี่ย
อืม
ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ มีอะไรฝากให้กำลังใจลุงพลในชุดนี้
ก็ ขอเป็นอย่างนี้ต่อไปด้วยครับ
อืม
ช่วย เอฟ ซี คนเสมอครับช่วยเสมอ
อือฮึ
ครับขอบคุณครับ
อืม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
จากนี้ไปไหนต่อครับพี่
กลับเลยครับ
กลับเลยเนาะ
ครับบ้านอยู่ไกล
อืม
ไม่ไม่พักแถวนี้ก่อนเหรอ
ไม่ครับ
อืมครับโอเคเดินทางปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้ะครับ
อ่าโอเคครับ
ก็มาจากหลายที่เนาะ
อืม
วันนี้มีทั้งสมุทรปราการมั่งอะไรมั่งนะฮะ
นี่ไง นี่ก็มาใหม่
นะทยอยมาเยอะวันนี้
นี่ครับ เอฟซีรุ่นเล็กครับ
พอดีมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดเลยนะครับ
วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
อยากเห็นลุงพล
เอาละครับนี่เป็น
ตอนลงก็เทพื้น เดี๋ยวก็ขัดมันแล้วนะครับ เทใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ครับคลิปนี้ขอลงเพียงแค่นี้นะครับผม
โอเคนะครับ
วี ออ Channel นะครับนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี ก็
เอฟ ซี ก็
จะปลาปลื้มใจนะครับ
ดีใจนะครับ
เอากดเบิ่งอยู่เดี๋ยวหมู่เขาเจ้าก็เห็น
คลิปนี้ขอลงเพียงแค่นี้นะครับ
มากันจากคนละครับ
มากันสามคนค่ะ
โอ้ครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยครับ
อันนี้ช่องใดคะ
ที ซี Channel ครับ
แต่ว่าขย้ำเขากดเบิ่งนี่ก็เห็นเลยเนาะ
หรือธนวัฒน์ครับ
เพราะว่าเห็น
ลงคลิปครับของผมลงคลิปไม่ได้ถ่ายทอดสด
อ๋อว่าเป็นหยังค่ะคลิปก็เห็นคือกันว่าเป็นหยังได้มากก็ดีใจแล้ว
ครับ เข้าไปดูได้ ครับ
งานได้ถึงรางวัลน้ำเพิ่น
ครับ
เพราะว่ามันมีแต่งานที่เสียแล้ว
ได้ยินได้ยินอยู่แต่ชื่อเสียงแก
อ๋อ รู้สึกยังไงครับที่ได้มาเจอลุงพลวันนี้
โอ้เราเราบ่ทันได้เฒ่าเนาะ
โอ้โหปลาบปลื้ม
ครับ
รู้ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกลุงวะอย่างเงี้ย
เรียกตาม เรียกตามไอ้
ตามน้องชมพู่
ตองตามน้องชมพู่ครับ
ค่ะ
อ๋อหน้าโล
อ่า
เราบ่ทันได้เฒ่าเราก็ยังหนุ่มๆอยู่เนาะ
ครับ มาจาก มาจากจังหวัดไหนล่ะครับ
จังหวัดนครพนม
ผู้นี้นครพนมค่ะผู้นี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดมาจากศรีภูมิ
โอ้นครพนม อ๋อครับ เป็นญาติกัน มาด้วยกัน
พอดีอันไปเฮ็ดงานอยู่บ้านน้ำเพิ่นก็เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ